กราบพระพุทธที่สูงล้ำ กราบพระธรรมที่สูงเลิศ กราบพระสงฆ์ผู้ประเสริฐ ร่วมก่อเกิดเป็นพระรัตนตรัย ขอก้มกราบธุลีบาทพระสัมพุทธ จอมวิสุทธิสัทธา ศาสดาองค์ล้ำ อีกพระธรรมพระสงฆ์เสื้อ บริสุทธิ์พุทธศาสตร์ ขอประกาศกล่าวเน้นเป็นเสียงถ้อยถิ่นอีสาน ทั้งพระเณรผู้ภาคบ้านซึ่งเป็นหมู่สหธรรม ขอเผยคำแถลงจา อย่าฟ้าวพากันฮ้าย นั่งเป็นแถวใส่ลาย ไทยอีสานลูกบ้านป่า พากันละถิ่นบ้านมาทนสู้อยู่บ่ถอย ก่อนสิจาพากถ้อยอ้างเอ่ยเผยคดีอะหัง กับผมและอาตมาพระรูปนี้กราบขออภัยไว้ คำจาใดบกพร่องผิดทั้งเสียง เพี้ยนทั้งทำนอง ขอเด้อเจ้าอย่าฟ้าวว่า ชาวอีสานเส้นเสื้อ น้ำเนื้ออีกหน่อแหนง คันบ่จาบบ่แจ้งบ่เจนชัดบริบูรณ์ ขออภัยคุณๆ ไว้เทื่อรุ่นที่มาแก้ สิบ่ขอยอมแพ้ มีโอกาสมีเวลามาคักๆ ไผสิมักหรือบ่มัก เอียงหูฟังจั่งสิฮู้ ฟังแต่หูปากอย่าเว้าเด้อโยมเจ้า เหล่าอีสาน ขอโอกาสต่อหมู่สงฆ์ ขอความเจริญสุข เจริญศรี เจริญมั่ง เจริญมีทุกสิ่งอย่าง จงบังเกิดขึ้นกับญาติโยม พ่อใหญ่แม่ใหญ่ พ่อแม่พี่น้อง ญาติธรรม ชาวบ้านกระเบื้อง ชาววัดบ้านเฮา บ้านใกล้เรือนเคียงเฮา ทุกท่านทุกคน 10 สิฮ้าง 20 สิฮ้าง ทางเมืองอื่นก็ตามเขาเด้ ส่วนว่าเมืองอีสานเฮาเนี่ย บ้านกระเบื้อง วัดบ้านกระเบื้องเฮา อย่าสิมีวันฮ้าง เฮือนยังมีขาง เถียงยังมีขาว สะยัวยาวเพิ่นเกี่ยวกายอยู่ บ้านก็มีกฎหมาย เมืองก็มีฮีตเค้า โบราณเฒ่าเพิ่นแต่งมา โครงการวัดเคลื่อนที่ ธรรมสัญจร ย้อนตามรอยบาทพระศาสดา นำโดยหลวงพ่อใหญ่พระครูจารุธรรมพิมล จากวัดป่าโนนกุดหล่ม อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ ร่อนแรมออกจากวัดป่าโนนกุดหล่ม ออกจากจังหวัดศรีสะเกษมา ก็มาปักหลักเดินทางที่อำเภอสิรินธร มาพักอาศัยอยู่สวนธรรมบัวงามเกตสิรินธร อยู่อำเภอสิรินธร ซึ่งญาติโยมพุทธบริษัทและญาติโยมอุบาสิกาพร้อมกับครอบครัว เพิ่นมีจิตศรัทธา เพิ่นถวายที่ ถวายที่ให้กับคณะสงฆ์วัดป่าโนนกุดหล่ม โดยได้รับที่จากโยมเพิ่น ก็เลยตั้งไปตามนาม ตามนามสกุล โยมยายเพิ่น นามสกุลเพิ่นบัวงาม ก็เลยตั้งเป็นสวนธรรมบัวงามเกตสิรินธร ก็ได้ปักหลักตั้งแต่วันที่ 25 ประพฤติปฏิบัติธรรมมาโยม ย่างร่อนแรมมา คืนก่อนนั่นมาพักอยู่บ้านแก่งยาง บ้านแก่งยาง พักอยู่บ้านแก่งยางมา คืนนี้ก็มาพักอยู่วัดบ้านกระเบื้องเฮา อาศัยหลวงปู่ ความมีน้ำจิตน้ำใจ ความเมตตาของหลวงปู่ ได้ให้สถานที่ ให้คณะสงฆ์ ให้ญาติโยม แม่ชีแม่พราหมณ์ได้พักอาศัยเมื่อคืน แล้วก็ญาติโยมพ่อแม่พี่น้อง ญาติธรรมพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านกระเบื้องเฮาก็ได้ถวายน้ำปานะ ได้ถวายภัตตาหารในตอนเช้า มาเอาบุญมาส่ง เอาวัตรออกจากวัดแหละ พวกหมู่เฮานี่บางเทื่อก็น้อยนักน้อยหนาสิจะได้เห็นครูบาอาจารย์หลายๆ สิได้เห็นญาติโยมแม่ขาวหลายๆ ย่างเป็นแถวใส่ลาย ออกจากบ้านจากเฮือนมาประพฤติปฏิบัติธรรม โครงการอันนี้ญาติโยมเฮ็ดมาหลายปี ครูบาอาจารย์เพิ่นพาประพฤติปฏิบัติมาหลายปี เป็น 10 10 ปีก็ว่าได้ บางปีก็ย่างไปพระธาตุพนม บางปีเนี่ยย่างตั้งแต่วัดป่าโนนกุดหล่มไปพระธาตุพนม บางปีก็ย่างตั้งแต่พระธาตุพนมมาวัดป่าโนนกุดหล่ม มาจังหวัดศรีสะเกษ ญาติโยมเฮาสิมีความข้องอกข้องใจ คันพ่อแม่พี่น้องเฮาติดตาม ฟังเทศน์ฟังธรรมแน่ สมัยเดี๋ยวนี้มันเป็นการสื่อสารไร้พรมแดน อาตมาเว้าอยู่นี่ พ่อแม่พี่น้องเฮานั่งอยู่นี่ ร่วมกิจกรรมอยู่นี่ พี่น้องทั่วโลก พี่น้องอีกทั่วโลก เพิ่นยังติดตามรับชมรับฟัง เพิ่นเห็นกิจกรรมเหล่านี้ เพิ่นอนุโมทนาบุญนำพวกหมู่เฮา เพราะดังได้กล่าวไว้ในเบื้องต้นว่ามันเป็นการสื่อสารไร้พรมแดน พ่อแม่พี่น้องเฮ็ดหยังหมู่เฮา เพิ่นเห็นหมู่เฮาหมด หมู่เฮาเฮ็ดอีหยัง พ่อแม่พี่น้องญาติธรรมเฮาต่างถิ่นต่างที่ เพิ่นเห็นพวกหมู่เฮาหมด แม้กระทั่งหลวงพ่อพระครูจารุธรรมพิมล หลวงพ่อใหญ่เพิ่นก็ยังสิแนมเบิ่งแต่เฮาอยู่ในขณะนี้ แต่เนื่องด้วยกิจ ญาติโยม แต่เนื่องด้วยกิจนิมนต์ที่ครูบาอาจารย์ต้องรับผิดชอบ ทั้งงานภายในและงานภายนอก ครูบาอาจารย์ญาติโยมมาเมื่อคืนมาตั้งจิตตั้งใจว่าสิมาฟังเทศน์ฟังธรรมหลวงพ่อ เมื่อคืนญาติโยมมาว่าสิมาฟังเทศน์ฟังธรรมหลวงพ่อ โอ้ หลวงพ่อใหญ่บ่อยู่ เมื่อหลวงพ่อใหญ่บ่อยู่แล้วฟังหลวงพ่อน้อยก็ได้ หลวงพ่อน้อยผู้เว้าอยู่นี่ล่ะ เนี่ย ผู้เว้าจ่อยๆ อ๋อยพวกเจ้าเข้าใส่ธรรมอยู่นี่ล่ะ หลวงพ่อใหญ่เฮาบ่อยู่ก็ฟังหลวงพ่อน้อยเอาล่ะเมื่อคืน แล้วมื้อเช้าก็ฟังหลวงพ่อน้อยอีก ฟังจักหน่อย บัดนี้ญาติโยมเฮา เป็นโครงการวัดเคลื่อนที่ธรรมสัญจร ย้อนตามรอยบาทพระศาสดา หลังจากการปฏิบัติธรรม 14 ฮอด 24 กุมภาของทุกๆ ปี กิจกรรมตัวนี้ก็มีประมาณ 10 มื้อ 10 กว่ามื้อ ประมาณ 10 กว่ามื้อ กิจกรรมตัวนี้ก็ไปจนไปฮอดวันที่ 10 มีนา โดยประมาณก็สิจบโครงการลง หลังจากนั้นแล้วก็ประมาณกลางเดือนก็เตรียมโตอีกบัดนี้ เดือนมีนาเมษา อันนั้นก็เตรียมโตอีกเด้ ก็เตรียมโตเดินทางไปแสวงบุญที่อินเดียอีก ก็คือได้ทำความเข้าใจไว้ว่า ในเบื้องต้นว่าผ้าสองผืนที่โยมอธิษฐาน เงิน 10 บาท 20 บาทของเฮาสลึงหนึ่งบ่เสียไปไส ครูบาอาจารย์จะเป็นตัวแทนของพวกหมู่เฮาไปเฮ็ดบุญให้ อยู่ที่แดนพุทธภูมิ อยู่ที่ประเทศอินเดีย อยู่ที่แดนพุทธภูมิ อยู่ที่ประเทศอินเดีย ก็ประมาณ 16 วัด ประมาณ 16 วัด ที่หม่อมเพิ่นได้ทำความเข้าใจกับพวกหมู่เฮาในเบื้องต้น สิเล็กสิน้อยสิน้อยจั่งใดก็ตามก็เติมๆ กันไป เฮาบ่ได้ไปเอง เฮาบ่ได้มีโอกาสได้ไป การเดินทางของเฮามันใช้เงินหลายบาท ก็ประมาณ 30,000 กว่าบาท การเดินทางเฮามันใช้เงินประมาณ 30,000 กว่าบาท แต่ละท่านแต่ละคน ญาติโยมบ่เกิน 35,000 แต่ละท่านแต่ละคนที่เดินทางไปประเทศอินเดีย ใช้เวลา 10 มื้ออยู่ประเทศอินเดีย คันเฮามีโอกาสก็อยากให้ไป แต่เมื่อเฮาบ่มีโอกาส เฮาบ่มีเวลา บ่มีโอกาสพอที่จะได้ไป กำลังทรัพย์เฮามันบ่พอ บ่ถึง ก็ให้เฮาได้มาอธิษฐานผ้า มันเป็นบุญเด้ ให้เฮาได้อธิษฐานผ้าเป็นบุญ ผ้าสองผืนนี้สิไปฮอดประเทศอินเดีย สิไปห่มองค์หลวงพ่อพระพุทธเมตตา พุทธคยา อยู่เจดีย์พุทธคยา อยู่ประเทศอินเดีย แล้วก็อีกผืนหนึ่งอีกก็ไปห่มองค์พระพุทธรูปปางปรินิพพาน อยู่ศาลาวโนทยาน อยู่ประเทศอินเดียคือกัน ญาติโยมเฮาไปเห็น ไปบ่มีผู้ใดว่าสิน้ำตาบ่ไหลเด้ เมื่อไปฮอดไปถึง เมื่อเห็นภาพเหล่านั้น มีแต่ความปลาบปลื้ม มีแต่ความ ปลาบปลื้มในจิตในใจนะ น้ำตาตกน้ำตาออก เวลาไปเห็นคิดฮอดพระพุทธเจ้าเฮา คิดเห็นตอนที่เพิ่นยังมีพระชนชีพอยู่ คันพระพุทธเจ้าเฮาเพิ่นมีพระชนชีพอยู่นี่ หมู่เฮาเฮ็ดกิจกรรมจั่งซี้ เชื่อว่าเพิ่นมาเยี่ยมมายามเฮานี่ เชื่อว่าเพิ่นฮู้เพิ่นเห็น เพิ่นสิมาเยี่ยมมายาม สมมุติว่าพระองค์เสด็จมาอำเภอนาเยียเนี่ย เพิ่นสิไปไส คันเพิ่นเสด็จมาอุบลนี่จั่งซี้ เอา คันพระพุทธเจ้าเฮาเพิ่นเสด็จมาอุบล เพิ่นสิไปไส โอ้ ไปเบิ่งลูกหลานของเฮาก่อน ไปเบิ่งลูกหลานของข้อยก่อน ไปเบิ่งสงฆ์สาวกของข้อยก่อน เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่วัดบ้านกระเบื้อง มีการเดินจาริกธุดงค์ ครูบาอาจารย์เฮ็ดอีกหลายๆ สาย อีกหลายๆ กลุ่ม อีกหลายๆ ท่าน อีกหลายวัดวาอารามที่จัดงานประพฤติ จัดงานปฏิบัติธรรม พระพุทธเจ้าเฮาเพิ่นสิไปเยี่ยมไปเยิง ไปเยี่ยมไปเบิ่ง ไปให้กำลังจิตกำลังใจ ไปเยี่ยมไปเบิ่งไปให้กำลังจิตกำลังใจ แต่ว่าตอนนี้พระพุทธเจ้าบ่ได้อยู่กับเฮาโดยอาการ 32 ที่มีเนื้อหนังมังสาธาตุสี่ขันธ์ห้าแล้วโยม พระพุทธเจ้าบ่ได้อยู่กับเฮาโดยธาตุสี่ขันธ์ห้าเนื้อหนังมังสา แต่พระพุทธเจ้าก็ยังอยู่กับเฮา ตราบใดที่เฮายังคุณงามความดี ตราบใดที่เฮายังประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา ที่พระพุทธองค์เพิ่นสอนไว้ ตราบนั้นพระพุทธเจ้าก็ยังอยู่กับเฮาอยู่ตลอดเวลา เพราะคำบอกของพระพุทธเจ้าที่บอกว่าผู้ใดเห็นธรรม ผู้นั้นเห็นเฮาตถาคต คันหมู่เฮาประพฤติปฏิบัติธรรม มีโอกาสได้เข้าวัดเข้าวาฟังเทศน์ฟังธรรมแน่ เข้าวัดเข้าวาฟังเทศน์ฟังธรรม เจริญจิตตภาวนาแน่ จิตใจเฮาเป็นสมาธิ จิตใจเฮาดี เฮาก็สิบ่ต้องสงสัย บ่สงสัยเลย ฉะนั้นจึงบอกว่า แม้ผ้าสองผืนนี่สิไปฮอดประเทศอินเดีย ไปห่มพระพุทธรูปปางปรินิพพาน คิดฮอดพระพุทธเจ้าเฮาก่อนที่จะเข้าสู่ปรินิพพาน หลวงพ่ออานนท์ได้เข้าไปเฝ้าแล้วก็ทูลถามว่าหลังจากที่พระพุทธองค์เข้าสู่ปรินิพพานไปแล้ว พระพุทธเจ้าสิมอบให้ไผเป็นศาสดาแทนพระพุทธองค์ พระพุทธเจ้าเฮาตรัสบอกว่า อานนท์เอ้ย ธรรมใดวินัยใดที่เฮาตถาคตตรัสไว้ชอบแล้ว ธรรมนั้นวินัยนั้นแหละสิเป็นศาสดาแก่พวกเธอทั้งหลาย หลังจากที่เฮาตถาคตเข้าสู่ปรินิพพานไปแล้ว เห็นบ่ อานนท์เอ้ย ตอนนี้กำลังฮ้าย สังขารกายมันเฒ่าแก่ แป้ปันเกวียนเล่มฮ้าง ยังมื้อสิแตกขัน ไม้ซอยยันซอยค้ำตำจอดจังยืดยาว คงฮอดคาว 80 ปีสิพักเซาสังขารโซน เธอมีตนคือธรรมไว้อยู่ในใจนำตลอด ยามคิดฮอดให้หมู่เจ้าจำคำนี้บัดสั่งลา พระพุทธเจ้าบ่ได้อยู่ แต่พระพุทธเจ้าก็ยังอยู่ แบบนั้นนะ พระพุทธเจ้าบ่ได้อยู่ แต่ว่าพระพุทธเจ้าก็ยังอยู่ ก็คือธรรมะยังอยู่ แล้วก็วัดวาอารามเฮา หลวงปู่หลวงตายังอยู่ในวัดวาอาราม เสียงฆ้อง เสียงกลอง เสียงระฆังยังอยู่ เสียงสวดโยมมนต์บ่ทันได้สูญสิ้นไปไสนะ เสียงสวดมนต์ก็ยังอยู่ เสียงฆ้อง เสียงกลอง เสียงระฆังยังอยู่ ครูบาอาจารย์ยังออกภิกษาจารย์ ออกรับบิณฑบาตยามเช้า เฮาได้เฮ็ดบุญยามเช้า บ่อันตรธานไปไส ญาติโยม พ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่น้องเฮา บุญเฮาก็ยังพอที่สร้างได้ กุศลเฮาก็พอที่จะสร้างได้ ร่างกายเฮายาววาหนาคืบ ธาตุสี่ขันธ์ห้ายังย้ายย่างไปสะดวกสบาย ให้เฮาได้ขนขวาย ตราบใดที่เฮายังขนขวายในกิจที่ชอบประกอบในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลอยู่นี่ ญาติโยมก็เป็นเครื่องที่ดูแลจิตใจเฮาเด้ บ่มีผู้ใดทุกข์ที่นั่งอยู่นี่ มีแต่คนร่ำคนรวย รวยเงินรวยทอง รวยทรัพย์สมบัติ รวยงัวรวยควาย รวยเฮือนรวยซาน เงินทองทรัพย์สมบัติ ศฤงคาร ฮั้วไฮ่นาสวน มีแต่คนร่ำคนรวย บ่มีไผทุกข์ไผยาก แต่นั่นมันเป็นทรัพย์สินของทางนอก สักมื้อหนึ่งเฮาก็ต้องวางเพิ่นไว้ แล้วทรัพย์สินของทางในเฮาเด้ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ญาติโยมพ่อแม่พี่น้อง ทรัพย์สินทางในเป็นเครื่องวัดจิตวิญญาณของเฮา สิ่งเหล่านั้นคนที่เฮาฮัก คนที่เฮาแป้ง ยศถาบรรดาศักดิ์ ทรัพย์สมบัติ เพิ่นก็เฮาดูแลกันได้ ในขณะที่ยังมีลมหายใจนี่เด้ ดูแลกันไปในขณะที่ยังมีลมหายใจ หลังจากที่หมดลมหายใจไป เกินการเดินทางสายเปลี่ยว เฮาสิอาศัยไผ ของไผของมันแล้วอีแม่ ของไผของมันแล้วอีพ่อเอ๋ย เท่านั้น